ตำบักหุ่งมื้อ อืม อิหยังลูกตำส้มตำบ่อีหล่าบ่ หือ หวัดดีเร็วหวัดดีลุงป้าน้าอาเร็ว หวัดดีค่ะหนูชื่อไอรีนเร็ว ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ <laughs> ไปพี่แดดร้อนก็อยากมาเล่นนำเขาเนาะ จั่งใดแม่ครัวมื้อนี้ สุดฝีมือบ่ มื้อนี้โปรโมตแม่ครัวเด้อครับมื้อนี้ อืม จังหวะการตำบักหุ่งครับผม มันต้องมีจังหวะ มันสิแซ่บ กางเกงก็ขาดเบิดแล้ว เปื่อยกางเกงเปื่อย <laughs> ใส่โดนหลายบ่ได้ซัก ใส่บักหุ่งครับผม สูตรไผสูตรมันครับผม แป้งนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย มื้อนี้ก็แดดร้อนคือเก่ามื้อนี้วันอาทิตย์ก็ ร้อนร้อนแดดก็จ้าเลย ตำโดนโดนครับตำให้มันเข้ากันให้มันเหนียวเหนียวมันแซ่บ อืม มากิน เอ่อ ส้มตำฝีมือ นางเอกช่อง
ชิม
เสร็จแล้วบ่นะ ตักมา ตักมานะ เดี๋ยวซิมมึงนะครับว่า
เปรี้ยวอยู่สิ
ฮะ
เปรี้ยวอยู่
บ่เปรี้ยวแล้ว อีกสักหน่อยหนึ่งยังให้เปรี้ยว
ปลาแดกพ่อบอก
แต่พอแล้ว
เนี่ยยัง
ทอดปลาครับ ทอดปลาแห้งเอามาจากบ้าน เอาไว้บ้านก็บ่มีไผกินก็เลย ขนมาเบิดผู้เฒ่าเพิ่นบ่กิน แคบหมู ส้มตำ เรียบร้อยครับบัดนี้แซ่บ จั่งใดก็ ข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้ ตักโซะเลย หลายคนครับมื้อนี้ใส่สองจาน อืมเอาผ้าโคกไว้จ้ะ จั่งให้เขาตักเอาก็ได้ จั่งบ่เหย